คุณจะทำยังไงกับเรื่องยาเสพติดครับ ถ้าพร้อมแล้วเริ่มได้ครับ
ค่ะ ต้องขอบคุณคำถามนี้นะคะ เพราะว่าตรงใจแล้วก็ตรงกับนโยบายของพรรคเพื่อไทย พี่น้องที่เคารพคะ คำถามบอกว่าจะทำยังไงกับ ยาเสพติด ต้องบอกว่าตั้งแต่สมัยไทยรักไทยมาจนพลังประชาชนและมาจนเป็นเพื่อไทย ไม่มีพรรคการเมืองไหนในประเทศไทย ที่ทำนโยบายปราบปรามยาเสพติดสำเร็จ นั่นก็คือตั้งแต่อดีตนายกทักษิณชินวัตร มาจนถึงยิ่งลักษณ์ชินวัตรพี่น้องที่เคารพคะ เรากำลังจะบอกว่ายาเสพติดในความหมายของพรรคเพื่อไทยหนึ่งเราจะเปลี่ยนผู้เสพมาเป็นผู้ป่วย เราจะจัดการกับผู้ค้า แล้วเราจะเอาลูกหลานของพี่น้องประชาชนกลับคืนมาสู่อ้อมอกของพ่อแม่พี่น้องประชาชน พี่น้องคะ ยาเสพติดดิฉันเดินไปตามหมู่บ้านในขณะนี้ มีพี่น้องประชาชนเดือดร้อน ดิฉันถามว่าสิ่งหนึ่งที่เขาต้องการหนึ่งเขาไม่ได้ต้องการ ที่บอกว่าข้าวไม่เป็นราคายางไม่เป็นราคา นั่นก็คือลำดับที่สองลำดับที่สามแต่ทุกครัวเรือนที่ดิฉันเดินไป เขาบอกว่าขอให้สสขอให้พรรคเพื่อไทย ปราบยาเสพติดให้ซะก่อน เพราะว่าทุกวันนี้ ยาบ้า5 เม็ดร้อย แถมไม่หนำซ้ำยาบ้าไม่พอยังมาเจอกัญชาเสรี พี่น้องที่เคารพคะ วันนี้ลูกหลาน ไหนจะกัญชาเสรี ไหนจะกระท่อม เด็กในโรงเรียนติดงอมแงม พ่อแม่ผู้ปกครอง อยู่ในสถานะที่ลำบาก ยากจนข้นแค้นไม่พอลูกหลานต้องมาติดยาเสพติดอีก พี่น้องที่เคารพคะ พรรคเพื่อไทยได้ประกาศต่อพี่น้องประชาชนว่า เราจะจัดการยาเสพติดให้สิ้นซากภายใน1 ปี ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาที่ดิฉันดำรงตำแหน่งในสภาผู้แทนราษฎร ได้มีการแก้ไขกฎหมายยาเสพติด ได้มีการประมวล กฎหมายแก้ไขกฎหมายยาเสพติด ที่กฎหมายบางฉบับยังไม่เอื้อต่อพี่น้องประชาชน เช่น การมียาเสพติด1 เม็ดไม่ถึง15 เม็ดเนี่ยถือว่าเขาไม่ได้เป็นผู้ค้า แต่ให้สันนิษฐานว่าคนนั้นเป็นผู้เสพ นี่คือความอ่อนแอของกฎหมาย อันที่สองก็ต้องบอกว่าวันนี้ยาเสพติดเนี่ยฉันถามหน่อยค่ะ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัด ท่านผู้การตำรวจ ผู้การทหาร เขาบอกว่าในจังหวัดเนี่ย ถ้าผู้ว่าราชการจังหวัดไม่รู้ ผู้การทหารไม่รู้ ผู้การตำรวจไม่รู้ แล้วใครที่ไหนจะรู้คะว่ายาเสพติดขายที่ไหน วันนี้ยาเสพติดในนครพนมไม่เพียงแต่กระบวนการของการแก้ไขกฎหมาย แต่รัฐบาลรวมทั้งหน่วยงานของจังหวัดต้องจริงจัง นครพนมเราเป็นเมืองสวยที่สุด แต่กลับมียาเสพติดทะลักเข้ามาสู่ชายแดนในรอยตะเข็บริมน้ำโขงมากที่สุดอันดับหนึ่งของประเทศไทยค่ะ ขอให้พรรคเพื่อไทยเข้ามาบริหารเป็นรัฐบาลอีกครั้งหนึ่งเราจะให้เมืองนครพนมที่บอกว่าเป็นเมืองแห่งความสุขแล้วก็เป็นเมืองที่ปลอดภัยจากยาเสพติดพี่น้องที่เคารพคะเมืองนครพนมไม่ควรจะขึ้นชื่อว่าเป็นเมืองที่มียาเสพติดทะลักเข้ามาสูงสุดเมื่ออาทิตย์ที่แล้วมีการจับยาบ้า1 ล้านเม็ด กัญชาถูกทะลักเข้ามาจากรอยตะเข็บชายแดนทั้งที่เป็นข่าวเวลาดิฉันดูข่าวนะคะ ดิฉันรู้สึกไม่สบายใจเลยค่ะใครๆก็บอกว่านครพนมเป็นเมืองน่าเที่ยวเป็นเมืองสงบแต่เหตุไฉนยาเสพติดทะลักเข้ามา ดิฉันต้องขอฝากนะคะส่วนของฝ่ายปกครองนะคะส่วนราชการที่กำกับดูแลพี่น้องที่เคารพคะเพราะที่ผ่านมารัฐบาลประยุทธ์จันทร์โอชาอ่อนแอ ปากว่าตาขยิบขณะที่เขามีสสอยู่ในสภามีสวเป็น backup ในการหนุนการแก้กฎหมายฉบับทุกฉบับแล้วกฎหมายเหล่านั้นไม่ได้มีผลบังคับต่อชีวิตของพี่น้องประชาชนต่อลูกหลานแต่อย่างใดเหตุไฉนวันนี้ยาเสพติดเต็มบ้านเต็มเมืองคะ พี่น้องที่เคารพคะ เราจะเห็นว่าจากที่รัฐบาลประยุทธ์จันทร์โอชาที่บอกว่าความสงบจบอยู่ที่ลุงตู่สงบไหมคะพี่น้องประชาชนสงบไหมคะขณะที่พี่น้องประชาชนลูกหลาน วันนี้หลายคนอาจจะค้าขายมีเงินมีทองแต่พี่น้องประชาชนในหมู่บ้านลำบาก ลำบากจากการประกอบอาชีพไม่พอหนี้สินล้นพ้นตัวแต่พี่น้องรู้ไหมคะว่าความทุกข์ใจและหัวอกคนเป็นพ่อแม่คืออะไรคือลูกไปติดยาเสพติดลูกไปแอบสูบกัญชาแอบต้มกระท่อมกินในขณะที่ไปเรียนหนังสือแบกกระติกเล็กๆหนีบใส่จักรแล้ไปโรงเรียน นี่คือสังคมที่เราต้องการเหรอคะนี่คือจังหวัดนครพนมที่เป็นเมืองสงบที่ใครๆก็อยากมาเที่ยวเหรอคะ พี่น้องที่เคารพคะพรรคเพื่อไทยถ้าเราจะเข้าไปเป็นรัฐบาลเราจะแก้ไขกฎหมายรัฐธรรมนูญที่มาจากประชาชนแล้วรัฐธรรมนูญฉบับนั้นจะต้องมาจากสสรมาจากประชาชนระดมความคิดเห็นในการแก้กฎหมายให้มาจากพี่น้องประชาชนแล้วอำนาจรัฐเหล่านั้นจะไม่ใช่เป็นนิติรัฐ เพราะว่าทุกวันนี้การเป็นนิติรัฐรัฐบาลกลับใช้อำนาจเหล่านั้นไปรังแกข่มเหงคนที่เห็นต่างแต่พรรคเพื่อไทยจะใช้อำนาจนิติธรรมอำนาจนิติธรรมหมายถึงความเป็นธรรมต่อผู้เห็นต่างความเป็นธรรมต่อพี่น้องประชาชนทุกหมู่เหล่าพี่น้องที่เคารพคะ เราจะเห็นว่าวันนี้เด็กๆหลายคนถูกเห็นต่างแล้วเขาก็ต้องถูกกฎหมายที่รัฐบาลใช้กฎหมายเหล่านั้นข่มเหงเขากับความเห็นต่างหลักนิติธรรมจะถูกกลับมาใช้เมื่อพรรคเพื่อไทยเป็นรัฐบาลค่ะ พี่น้องที่เคารพคะกฎหมายยาเสพติด 1. ต้องแก้ไขกฎหมาย ให้มีความเป็นธรรม เรื่องของการครอบครองยาเสพติด 2. กระบวนการฝ่ายปกครองต้องเข้มแข็งร่วมมือกันทุกภาคส่วนทั้งภาครัฐภาคเอกชนความมั่นคง 3. ในเรื่องของพี่น้องประชาชนต้องทำความเข้าใจ ในเรื่องของหมู่บ้านในเรื่องของชุมชน และหมู่บ้านผู้นำปกครองท้องถิ่นผู้นำปกครองท้องที่ ต้องให้ความร่วมมืออย่างเบ็ดเสร็จเด็ดขาดแล้วนั่นหมายถึงความสงบสุขของพี่น้องประชาชนจะกลับคืนมาพรรคเพื่อไทยคิดใหญ่ทำเป็นเราจึงหวังว่าหนึ่งเสียงของพี่น้องประชาชนในวันที่ 14 ทุกคะแนนเสียงของพี่น้องจะเลือกพรรคเพื่อไทยทุกเขตเลือกตั้งแล้วพรรคเพื่อไทยเบอร์ 29 ปราบปรามยาเสพติดให้หมดไปจากแผ่นดินไทยค่ะขอบคุณค่ะ